วันนี้นักข่าวพยายามจะไปถามประธานวุฒิสภาคุณมงคลสุรสัจจะ วันนี้เนี่ยทำกิจกรรม นะร่วมกับสวไทยช่วยไทยจัดจำหน่ายผลไม้ให้ข้าราชการรัฐสภา รับมือสถานการณ์ไทยกัมพูชา นะที่กัมพูชาประกาศไม่ให้นำเข้าผลไม้จากไทยก็ปรากฏว่าเอาผลไม้ นะมาขาย นะเพื่อช่วยเกษตรกร เนี่ยก็มีทั้งสสแนนนะสสอุบลโฆษกภูมิใจไทยสวเกียรติกมลสววุฒิชาตินะแล้วก็ข้าราชการพนักงานเจ้าที่รัฐสภาเยอะเลยฮะ มาช่วยกัน นะ ซื้อข้าวซื้อของอุดหนุน นะ แล้วก็ถูกนักข่าวพยายามจะถามนะ ประเด็นการเมือง เอ๊ะภูมิใจไทยเขาจะขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ นะที่สภาเนี่ยได้รับการประสานมาหรือไม่ ท่านบอกให้ไม่เกี่ยวนะวันนี้เนี่ยคุยเรื่องผลไม้ก่อนดีกว่า
ท่านทำมือปิดปากเลยนะ
คุยเรื่องผลไม้
เมื่อกี้นี้
นะแล้วนักข่าวก็ถามอีกศาลรัฐธรรมนูญมาพิจารณาวันที่หนึ่งกรกฎาคมก่อนหน้านี้มีข่าวว่าจะได้พิจารณาแปดกรกฎาคมเนี่ย
ค่ะ
มีนัยยะหรือเปล่านะท่านก็ปฏิเสธไม่ตอบเหมือนกัน
ตอบไม่ตอบ
นะเนี่ยวันนี้คุยเรื่องผลไม้ดีกว่า
ขอขายทุเรียนก่อนค่ะ
เอาทุเรียนเหรอ
ขอขายทุเรียนปิดปากไม่พูดการเมือง
อ่ามะม่วงไหมไม่ใช่มะม่วงก็ร่วงได้
<laughs> ทุเรียนหนักกว่านะ
เออ